เดี๋ยวนี้เราจะพามาเที่ยว ถ้ำแรดนะครับ ถ้ำแรดอยู่ที่ อำเภอท่าตะเกียบ ถ้ำนี้เป็นถ้ำ ไม่แน่ใจว่าลึกหรือเปล่านะ นะครับมันเป็นถ้ำธรรมชาติ เหมือนว่าจะเป็นเพิกถ้ำเข้าไปนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน เป็นถ้ำตื้นๆนะครับ ที่ใช้ปฏิบัติธรรม แต่เมื่อกี้ถามพระแล้ว พ่อบอกว่าเข้าได้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เปิดยังไง อ๋อโอเค ได้ครับแต่ว่าข้างในค่อนข้างมืดนะ โอเคเปิดแฟลชได้หน่อย อันนี้เป็น เหมือนโถงถ้ำนะครับแล้วก็มี พระ ประธาน อยู่ด้านในโถงถ้ำไม่ใหญ่นะครับ โถงถ้ำขนาดนี้แต่ว่า สามารถอยู่อาศัยหลบแดดหลบฝนได้เลย อันนี้เป็นถ้ำแรดเนาะ ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระ ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นป่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่หลบฝน ของสัตว์ป่าของอะไรได้เลย ไม่แน่นะตำนานอาจจะมี เป็น ที่อยู่ของแรดก็ได้ เพราะว่าป่าเนี่ยเป็นป่าก็เรียก ป่ารอยต่อ5 จังหวัด เมื่อก่อนเคยมีแรดอยู่ที่นี่นะครับ ที่ป่ารอยต่อ5 จังหวัดเนี่ยแต่ว่าณปัจจุบันก็ สูญพันธุ์ไปจากป่านี้หมดแล้ว ครับ ก็ไม่ได้เป็นถ้ำที่ใหญ่โตอะไรเดี๋ยวให้ดูด้านบนครับ ตรงถ้ำ นะครับ ด้านบนก็ประมาณนี้ ไม่ได้ใหญ่โต ตอนนี้ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระนะ อันนี้ถ้ำแรดอยู่ที่ท่าตะเกียบ อยู่ที่วัดถ้ำแรดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดประตู เอาปิดยากด้วย ประเด็นมือเดียว โอเค ปิดให้เขาเรียบร้อย ครับ ถอยออกมาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอันนี้ก็เป็นภูเขา ข้างบนนี้ก็น่าจะ ที่ทำเพิ่มเติมไว้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะ ทำกันฝนนะที่เป็น สังกะสีเป็นแผ่นชีต เงยเยอะไป <laughs> เงยเยอะไปมีอาการความ โอเค สองข้างทางนี้เป็นหินนะ เนี่ยอันนี้เป็นหินธรรมชาติก้อนใหญ่เลยแล้วมันก็มี เป็นโถงถ้ำเข้าไป พวกสมัยก่อนนี่ ก็คือเป็นที่หลบฝนชั้นดีเลย น่าจะเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่า ครับข้างๆก็เป็น เหมือนหินอะไรโอเคนะครับ